แกงขี้เหล็กทำง่ายๆสไตล์บ้านๆหาวัตถุดิบทำที่เรามีอยู่นะครับเพื่อนๆ
วันนี้จะพาทำแกงขี้เหล็กนะครับเพื่อนๆ ที่เตรียมไว้ก็จะมี ใบขี้เหล็กที่เราเก็บไว้แล้วก็ต้มให้จืดแล้วนะครับ แล้วก็มีหนังวัวนะครับ ที่เราต้มไปด้วยครับจะได้ เปื่อยนะครับ อันนี้เครื่องที่เตรียมไว้ก็จะมี กระเทียมหอมแดงพริกแล้วก็ตะไคร้ครับตำไว้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือน้ำยะนางครับน้ำใบยะนางที่เราตำไว้เรียบร้อยครับ แล้วก็ผักที่เตรียมไว้ก็คือ ต้นหอมสดนะครับ เตรียมไว้ใส่นะครับ มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเกลือลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ ตามด้วยเครื่องที่เราเตรียมตำไว้นะครับ พอเห็นเริ่มเดือดแล้วก็ ใส่ ใบขี้เหล็กแล้วก็หนังที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับ ตั้งไฟไว้สักพักครับเพื่อนๆ พอเห็นว่าเริ่มได้ที่แล้วเราก็ทำการปรุงนะครับ ใส่ชูรสลงไปครับ ตามที่ต้องการนะครับ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ตามด้วยผักนะครับ อาจจะมีลูกโดดลงไปด้วยก็ได้ครับเพื่อนๆครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะครับ เมนูง่ายๆทำง่ายๆครับเพื่อนๆครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับในการรับชม ขอบคุณครับ